เจริญธรรมสำนึกดีค่ะ ลูกๆที่มาฝึกกับแม่ผู้ที่ตั้งอกตั้งใจจริงๆนะคะ ฝึกแบบซื่อๆฝึกแบบอนุบาลนะคะแม่ให้นะอยู่กับลม1 ชั่วโมงก็ฝึกจนถึง1 ชั่วโมงบางทีก็เลย1 ชั่วโมงเผื่อเหลือเผื่อขาดอันนี้มันจะเห็นสภาวะขึ้นมาเลยสภาวะทุกข์ทรมานความเจ็บปวดนั่นเองนะคะเห็นทุกข์เกิดนั่นเอง เห็นทุกข์เกิดทุกข์เล็กทุกข์น้อยมันก็เห็นแล้วก็ดับไปดับไป บางรูปบางนามเห็นทุกข์ใหญ่ขึ้นมานะคะตกอกตกใจถอยมานะพอระลึกได้โอ้เราต้องไม่ถอยออกมานะคะกลับเข้าไปจะให้สภาวะเดิมมันก็เป็นไปไม่ได้เพราะมันเกิดขึ้นแล้วมันก็ดับไปแล้วนะคะ สภาวะบางอย่างถ้าเราไม่ทำอะไรเลยไม่แทรกแซงไม่ปรุงแต่งเกิดแล้วเราก็ดูมันไปสำรวจสังเกตมันไปเฝ้าจ้องเฝ้ามองเฝ้าเพ่งไปนี่นะอยู่กับลมหายใจตลอดเวลาสภาวะนั้นมันจะทำงานตามหน้าที่ของมัน พอมันทำหน้าที่ของมันแล้วนะก็คือน้ำถึงจุดเดือดมันก็เดือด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 ในที่สุดมันก็ถึงจุด100 องศานั่นเองพอมันทำงานเสร็จแล้วมันก็จะยุตินะคะยุติการเดือดการเกิดนั่นเอง ฉะนั้นผู้ที่ปฏิบัติตั้งอกตั้งใจในตอนแรก พอเจอความรุนแรงของเวทนานะก็เปลี่ยนนะคะเปลี่ยนท่าเปลี่ยนทางหรือว่าคิดกลัวขึ้นมากลัวลมหายใจไม่มีกลัวเจ็บกลัวปวดถอยออกมาก็ ไม่เป็นไรนะเริ่มต้นใหม่นะลูกนะมีรูปนะหลายๆรูปหลายๆนามนะมาเล่าให้ฟังขณะเกิดสภาวะ มันทุกข์ทรมานบีบคั้นนะคะเจ็บปวดรวดร้าวลึกนี่แหละโอกาสทองเลย ถ้าใครปฏิบัติแล้วเจออย่างนี้ให้ยิ้มให้มันดูมันต่อไปนิ่งให้ได้ นะมีแต่หน้าที่ยืดตัวขึ้นค่อยๆยืดนะคะอย่ายืดไวนะคะ นะส่วนอื่นไม่ต้องไปขยับไม่ต้องไปทำอะไรนะยืดให้กระดูกสันหลังมันตรงนั่นเอง นะจิตกับสติก็เกาะลมหายใจตลอดเวลาท้องก็เขมวไว้จมูกก็สูด ลมกลั้นลมปล่อยลมไว้หลังก็ยืดไว้ตลอดเวลาไหล่ก็ยกไหล่ไว้นี่แหละ มันจะทำให้สภาวะนั้นทำงานโดยไม่มีอะไรมาแทรกแซงไม่มีอะไรมาขัดขวาง มันจะเกิดกิเลส แบบไหนก็แล้วแต่จะเกิดเจ็บปวดทุกข์ทรมานปางตายก็ไม่ต้องกลัวมันนั่นนะ มันจะทำให้เกิดสภาวะนิโรธนั่นเอง นิโรธเนี่ยมันจะทำให้จิตของเราวูบไปนะคะมืดไปดับไปไม่รู้เรื่องนะคะมันจะดับตัดระบบเซฟตี้คัทอยู่ในขณะหนึ่ง จากนั้นจิตมันถ้ายังไม่มาในขันธ์ห้ามันก็จะไปเห็นการทำงานของ กิเลสต่างๆนะคะถ้ามันยังไม่กลับมาสู่ นะสติสัมปชัญญะตรงนี้นะมันจะไปเห็น อีกลิมิติหนึ่งนะคะที่เห็นการ นะเห็นภพภูมิต่างๆนั่นเองนะคะจะไปเห็นภพภูมิต่างๆเห็นการทำงานของ นะจิตหรือขันธ์ห้าที่มันเป็นอดีตผ่านมาเนี่ยมันจะเห็นตรงนั้นนะคะ เห็นตรงนั้นเลย มันเห็นเนี่ยมันก็เป็นกำลังใจให้เรารู้ว่าโอ้เราเหมือนเขาเรียกว่า ระลึกชาติได้นั่นแหละขณะที่เราเกิดสภาวะนั้นระลึกชาติตอนนั้นนะ ระลึกชาติได้ตรงนั้นอันนั้นอยู่ในสภาวะ นะคะพอเราเห็นตรงนั้นนะคะเข้าที่แล้วนะ มันเกิดดับเกิดดับทุกสิ่งทุกอย่างมันเข้าสู่กระบวนการ นะเป็นเรียกว่าสภาวะธรรมนั่นเองธรรมชาติมันจะเกิดของมันโดยอัตโนมัติเรามีหน้าที่อยู่กับลมหายใจ นะจิตสงบให้ตั้งมั่นให้แน่วแน่มากๆนะอย่าหวั่นไหวในความกลัวความกลัวนี่จะทำให้เราถอยออกมา ฉะนั้นเมื่อจุดสู่สภาวะนี้นะขอให้ลูกๆนะอดทนอดกลั้นเอาอย่ากลัวนะคะเกาะลมไว้มันจะไม่กลัวเกาะลมไว้ตลอดเวลา ให้เห็นลมเข้าเห็นลมออกให้เห็นในสภาวะอย่าเป็นระลึกเห็นนะ ถ้าระลึกเห็นคิดเห็นอยู่ก็ไม่ได้ต้องให้รู้ว่าลมมันสัมผัสอยู่ สัมผัสจมูกสัมผัสโพรงจมูกสัมผัสเข้าไปในหลอดลม เข้าไปในตับในปอดในไตในอะไรทั้งหลายให้เห็นชีพจรให้เห็นหัวใจเต้นเร็วอย่างนี้แหละ จะเต้นเร็วเต้นช้าก็ให้เห็นมันนั่นไงไม่มีความคิดไม่มีความปรุงแต่ง พอสภาวะต่างๆมันเกิดขึ้นมันจะทำงานไปโดยอัตโนมัติทำงานไปเป็น automatic ของมันนะคะ อย่างนี้มันจะทำให้เราเกิดเข้าสภาวะนิโรธนั่นเอง สภาวะนิโรธไม่ใช่ว่าเราตั้งใจจะทำนะมันตั้งใจไม่ได้ มันเป็นสภาวะ automatic นะคะเมื่อจิตของเราตกศูนย์นะคะจิตของเรา clean ได้ที่แล้วมันจะทำให้เราเห็น มันจะแสดงให้เราเห็นมันจะเกิดสภาวะให้เราเห็นนั่นกันนะคะเห็นการเกิด สลบดับวูบไปนั่นแหละบางทีก็ทำให้เราไปเห็นอีกมิติหนึ่งนั่นเองนะคะ นี่มันจิตมันจะลึกเข้าไปอีกนั่นเอง นะเกิดหลายๆครั้งมันจะทำให้จิตเราสะอาดขึ้นสะอาดขึ้นนะคะ นี่แหละฉะนั้นเกิดครั้งหนึ่งแล้วมันก็จะมีครั้งสองครั้งสามแต่มันจะแตกต่างกันไปนะ แตกต่างกันแน่นอนไม่มีซ้ำแน่นอนเพราะว่ากิเลสมันหมดไปแล้วมันจะเป็นลักษณะใหม่ขึ้นมา ชั้นนี้เป็นอย่างนี้แล้วชั้นต่อไปนะคะถ้าเกิดสภาวะนิโรธมันก็จะเป็นอีกอย่างหนึ่งนั่นแหละ มันจะเปลี่ยนแปลงไปเรื่อยๆตามกำลังสติปัญญาญาณตามความสะอาดบริสุทธิ์ของจิต ถ้าจิตสะอาดนะคะถึงขั้นสุดท้ายแล้วมันก็จะเข้าสู่ความ นะคะ โล่งกว้างสว่างไสวไร้น้ำหนักไร้ตัวตนไร้กาลเวลานั่นเองไม่มีอะไรบ่งบอกเป็นมิติเป็นสัญลักษณ์อะไรทั้งสิ้นไม่มีค่าสถิติค่าเฉลี่ยมันระลึกอะไรไม่ได้คิดอะไรไม่ได้หรอกนะคะ มันเหลือแค่พลังงานจิตก็จะมีความ มันจะมีความตื่นตัวมีชีวิตชีวาโดยไม่ได้ทำมันนะมันเป็นเอง มันระลึกถึงจิตใต้สำนึกข้างในนู่นนะคะ มันบอกไม่ถูกอธิบายไม่ได้ต้องไปรู้สึกตรงนี้เองถ้าใครเจอแล้วก็ถึงจะอธิบายได้ ถ้าใครเจอแล้วมาฟังแม่เขาจะอ๋อเลยนะคะถ้าลูกเจอแล้วเคยผ่านมาแล้วเนี่ยถ้าแม่พูดอย่างนี้มันระลึกได้อ๋อเราเคยไปเจออย่างนั้นอย่างนี้อันนี้จะเข้าใจนะคะแต่ถ้าใครยังไม่เข้าถึงสภาวะต่างๆเหล่านี้มันก็จะไม่เข้าใจก็มีหน้าที่สูดลมกลั้นลมปล่อยลม นะคะแมวท้องไว้ตัวตึงตัวตรงยืดตัวขึ้นนั่นเองนะคะท่าตั้งฉากกับโลกท่าโยคะอยู่ตลอดเวลาแล้วลูกก็จะเข้าสู่สภาวะจิตสะอาดจิตนิโรธนะคะกิเลสดับไปจากจิตจากใจนั่นเองจะเข้าสู่ผู้ที่ ห่างไกลจากกิเลสก็คือจิตไม่มีกิเลสนั่นเองนะคะห่างไกลจากกิเลสเราก็ไม่ไป คิดหา ไม่ไปคิด จัดการกิเลสคนอื่นด้วยนะคะ กิเลสเราจัดการแล้วนะคะเราก็ทำให้ดูอยู่ให้เห็นเย็นให้สัมผัส มีประโยชน์ต่อคนรอบข้าง มีแต่ความรักความเมตตากรุณามุทิตาอุเบกขาต่อคนรอบข้างต่อที่ตั้งหกนั่นเอง จากคนรู้จักไม่รู้จักนะคะทั่วโลกเราก็คิดว่าเป็นเพื่อนร่วมเกิดแก่เจ็บตายมันรู้สึกอย่างนั้นมันไม่ได้คิด มันรู้สึกว่าทุกคนเนี่ยน่าเอ็นดูน่าสงสารแม้แต่สัตว์เดรัจฉานอะไรทั้งหลายนะคะทั้งสัตว์ บนอากาศบนดินบนน้ำอยู่ใต้หลืบตรงไหนแล้วแต่ มันก็จะมีความเมตตาให้กันนั่นเอง แม้แต่อีกมิติหนึ่งที่เป็นจิตวิญญาณนะคะเป็นพวก31ภพภูมิก็คือ นะพวก เปรตอสุรกายสัตว์นรกเนี่ยเรามองไม่เห็นแต่เราก็รู้สึกแผ่เมตตาให้เขานะคะ อินพรหมยมยักษ์ทั้งหลายก็เป็นอีกมิติหนึ่งนั่นเองอยู่ในเทพเทวดาอยู่ในพรหมนั่นเองนะคะเป็นอยู่อีกมิติเราก็แผ่เมตตาให้เขาเหล่านี้ได้นะคะ ส่วนที่อยู่ในร่างกายเราเนี่ยมันไม่ใช่ เป็นอีกมิติเหล่านั้นหรอกนะคะแต่มันเป็นกิเลสของเราเนี่ยเอง กิเลสเราปรุงแต่งว่าเราเป็นเทพเป็นพรหมเป็นองค์นั้นองค์นี้คือกิเลสเราปรุงแต่ง ร่างกายเราเป็นเนื้อเลือดเนื้อเชื้อไขนะคะมีกิเลสมีสังขารต่างๆสะสมมาข้ามภพข้ามชาติ เรามาคิดปรุงแต่งว่าเราเป็นองค์เทพองค์นั้นองค์นี้พวกนี้องค์ปรุงแต่ง แต่เทพจริงๆที่อยู่ใกล้ๆตัวเรา มันอยู่ใกล้ๆตัวเรานี่แหละเป็นอีกมิติหนึ่งเขาได้ยินได้ฟังเขาก็ ดีใจนั่นเองนะคะว่ามีเราบูชาเขานั่นแหละมันก็ได้ดีนะคะก็คือทำความดีนั่นเอง นะคะคิดดีพูดดีทำดีนะสิ่งใกล้ตัวเขาก็ได้รับพลังตรงนี้มันก็อาจจะ ดูแลเราปกป้องคุ้มครองเรามันจะอาจจะทำให้เรา มีสัมผัสพิเศษอันตรายจะเกิดขึ้นเราก็จะรู้เนื้อรู้ตัวนั่นเองนี่แหละมันก็มีประโยชน์อยู่นะคะขอให้คิดดีพูดดีทำดีเจริญอานาปานสติเสมอเสมอขัดเกลาเอากิเลสออกไปอยู่กับลมหายใจอยู่กับความว่าง มันก็จะทำให้กิเลสที่หุ้มอยู่มันหมดไปดับไปหายไประเหิดระเหยไป ก็จะทำให้เราจิตสะอาดบริสุทธิ์ จิตที่มีแต่ความรักความเมตตากรุณามุทิตาอุเบกขาต่อคนรอบข้างทั้งใกล้ทั้งไกลนั่นเอง มีความมีพรหมวิหารสี่ต่อ เพื่อนมนุษย์ที่ร่วมเกิดแก่เจ็บตายนั่นเองจะเป็นสัตว์เป็นมนุษย์ทั้ง31ภพภูมิเราจะเห็นใจเขานะคะ เดี๋ยวที่ไม่ต้องบอกว่ามันมีผีอย่างนั้นอย่างนี้นะคะให้ดูว่า31ภพภูมิมีอะไรบ้างตรงนี้แหละนะคะที่เราสัมผัสอยู่ ก็มีนรก4นะคะสัตว์นรก นเรร สัตว์นรกอสุรกายเปรตแล้วก็สัตว์เดรัจฉานนะพวกนี้เป็นอบายภูมินะที่เรามองเห็นคือสัตว์เดรัจฉานนั่นเองเป็นพวกสัตว์เลี้ยงที่เราเลี้ยงสัตว์ใช้งานสัตว์อะไรกันแล้วแต่เลี้ยงไว้กินเลี้ยงไว้ใช้งานเลี้ยงไว้ ประดับประดาเลี้ยงไว้อะไรทั้งหลายนี่คือสัตว์เดรัจฉานนะคะ ก็เป็นพวกเราเนี่ยแหละไปเกิดพวกเราคือญาติพี่น้องบ้างอะไรบ้างเราก็เคยเกิดกับเป็นสัตว์เดรัจฉานมาเราก็เคยอยู่ในภพภูมิ สัตว์นรกเปรตอสุรกายมาเช่นกัน จากนั้นก็คือมนุษย์หนึ่งนะคะภพขึ้นมาอีกเป็นมนุษย์หนึ่งเป็นห้าแล้วใช่ไหม อบายภูมิสี่มนุษย์หนึ่งก็เป็นห้าแล้ว นะเทวดาหกชั้นนะหกภพหกภูมินะคะตามลำดับ นะความสะอาดของจิตเขาจะแบ่งเป็นชั้นๆอยู่นะคะเทพเทวดาหกชั้น พรหม16ชั้นก็แบ่งตามกำลังความสงบสันตินะคะความ อยู่ในฌานนะคะถ้าฌานละเอียดก็จะเป็นพรหมที่ชั้นละเอียดขึ้น นะจนเข้าสู่อรูปพรหมก็คือจิตละเอียดมากมายนั่นเองนะคะ จากนั้น <coughs> พอรวมแล้วนะคะ อบายภูมิ4มนุษย์1สวรรค์6รูปพรหม16อรูปพรหม4มันก็จะไปรวมไปแล้ว31ภพภูมิที่พระพุทธองค์สอนไว้นะคะบอกไว้สอนไว้ ให้เราไม่ไปปรุงแต่งนอกเหนือจากนี้มีแค่31ภพภูมิในที่เอายุ่งเกี่ยวกับพวกเราอยู่ในนี้นะคะมนุษย์เราก็อยู่ใน31ภพภูมิเหมือนกัน แต่พระพุทธองค์ก็บอกว่าถ้าใครอยากจะออกจาก31ภพภูมิก็คือมาเจริญอานาปานสติและวิปัสสนานั่นเองเกาะลมหายใจให้อยู่ในความว่าง ให้เกาะลมหายใจให้อยู่ในความว่างตลอดเวลา มันจะได้ไม่คิดปรุงแต่งดีหรือไม่ดีคิดปรุงแต่งเป็นสังขาร เป็นรูปเป็นเวทนาสัญญาสังขารวิญญาณไม่ให้ปรุงแต่งเป็นขันธ์ห้าขึ้นมานั่นเอง พอเราทำจิตสติให้สะอาดบริสุทธิ์นะคะอยู่ในความสะอาดอยู่ในความบริสุทธิ์ผุดผ่องเหลือแต่พลังงานก็เข้าสู่ความอิสระเข้าสู่โลกุตตรธรรม9นั่นเองนะคะก็คือพระมรรค4ผล4นิพพาน1ถ้าใครฝึกปฏิบัติอานาปานสติและวิปัสสนานะคะก็เข้าสู่ข้ามขอบเขตขันธ์ห้าข้ามขอบเขต31ภพภูมิสู่โลกุตตรธรรม9นะคะเข้าสู่จิตอีกมิติหนึ่งคือจิตอริยะนะคะก็ขั้นตั้งแต่อริยะขั้นต้นก็คือ มรรคโสดาบันปฏิมรรคแล้วก็โสดาบันปฏิผล สกิทาคามีมรรคสกิทาคามีผล อนาคามีมรรคอนาคามีผลแล้วก็อรหันตมรรคอรหันตผลนั่นเองนะคะถ้าใครฝึกตามที่พระพุทธองค์สอนแล้วนะคะอยู่กับลมสูดลมกลั้นลมปล่อยลมตลอดเวลาจนเกิดสภาวะ จนเข้าสู่จิตอิสระจิตว่างจิต ไม่มีกิเลสแล้วมันก็เข้าสู่ตรงนี้ได้นะคะแต่ถ้ายังข้ามไม่ได้ก็ยังอยู่ใน31ภพภูมิอยู่นั่นเองนะคะก็ไม่เป็นไรเพียรต่อไปนะลูกนะปฏิบัติไปเรื่อยๆนะคะเพียรต่อไปสักวันเราก็จะเข้าสู่โลกุตตรธรรม9ได้แน่นอนค่ะ